อืมอัสลามบางทำอะไร
อืม
ทำอะไรคะ
รถ อีซูซุ ดราก้อน โอฮอนชาวละลาย
ชาร์ปละลาย
รถมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกขี่ปกติดีแหละ
ติดี
แต่มันเกิดจากกรองน้ำมันเครื่องน่ะเอาไม่ออก
นานเหรอ
เอาไม่ออกมาหลายปีแล้วก็
กองน้ำมันเครื่องอยู่นานหลายปี
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องเจ้าของเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตลอดเลย
ไม่เปลี่ยน
แต่ว่า
เจ้าของต้องเปลี่ยนกองด้วย
อ่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วช่างมันรู้ช่างที่ทำอ่ะ แต่หลักๆคือ มันเอาไม่ออกแกไม่หมดปัญญาแต่แกไม่แจ้งเจ้าของ อะไรที่มันมีปัญหามันต้องแจ้งเจ้าของเจ้าของก็ได้ไปหาที่ทำคุณทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่คนอื่นเขา
เปลี่ยนได้ใช่คุณไม่แจ้งไม่ได้
มีที่ทำเยอะแยะ ไอ้อย่าง เงี้ยถ้ามัน แจ้งมาเจ้าของรถก็ได้เออไปหา
ดีเจาะนี่อะทำอะไร
ใช่หาที่อื่นที่เขาออกได้อะมันไม่ต้องเสียค่าแรงโอ้ฮอนเครื่องเป็นหมื่นหมื่นสองสามหมื่นหรอก
เอาไม่ออกอะ อ่าแต่พอไม่บอกแล้วทีนี้
อ่าพอไม่บอกหมกเม็ดแล้วคิดค่ากองตลอดเลยนะ
อ๋อเหรอ
อ่าเจ้าของบอกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเอากล่องมาวางโชว์เปลี่ยนกอง
แต่จริงๆไม่เปลี่ยนกองให้เรา
เนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา2 วันพังเลย เพราะ
พอกองไม่เปลี่ยนกองเหมือนเอาของมาโชว์แต่ไม่เปลี่ยนกอง
เพราะกองนี่ไม่น่าจะไม่เปลี่ยนมาหลายปีแล้ว ใช่แล้วก็ไม่บอกด้วยไม่บอกลูกค้าหมกเม็ด
อืม
แต่พอเสียหายมาใครรับผิดชอบอะ
เขามากินตังเราแต่เขาทำไม่ดีให้เรา
ใช่สัญชาตญาณช่างอะคือไม่ได้ก็ต้องบอกเอ้ย พี่ผมเอาไม่ออกนะพี่ต้องเอาให้ออกนะ
เออพี่ต้องไปเปลี่ยนเอานะ
ไม่ใช่คิดโนเนอย่างเดียวเลย มันมีวิธีของมันเนี่ยเด็กเครื่องละลายน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น
ไหน
เนี่ยเละหมดเลยเนี่ย เสียค่าแรงพันสองพันสามพันเอากองออกแต่ต้องมาเสียสองสามหมื่นโอเวอร์ฮอนเครื่อง
เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนกองให้แต่เอาของมาโชว์
อ่าเพราะว่ามักง่ายไง
อ่า
เออเอาไม่ออกก็บอกว่าเอาไม่ออก
เออพูดกันตรงๆไปเลย
ใช่
แต่นี่บอไม่บอกแล้วก็เสียมานั่งเสียสองสามหมื่น
ร้านอื่นก็มีเยอะแยะที่เขาทำได้อะ
อืม แต่ร้านนี้ทำไม่ดีอะสินี่จบไหม
ก็ต้องโอเวอร์ฮอนเปลี่ยนชาร์ปทำยังไม่รู้ลูกสูบเป็นไงบ้างเนี่ย แต่ก้านนะคดแล้วต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่หลักเลยเราก็สกัดออกมันก็ได้แต่ว่า มันพังละชาร์ปละลายละเคสเนี่ย
อืมชาบละลายเคสนี้
ปัญหาใหญ่20,000 30,000มีแน่
อืม เสียแน่ละหลักหมื่น
เสียแน่ปัญหาเล็กๆจาก คุณไม่พูดอ่ะ
จากแค่คอเครื่องกรองนะตีตัวกรองน้ำมันตัวเดียว
ใช่คุณบอกมาดิ เนี่ยสัญชาตญาณช่างเนี่ยมันไม่มีอ่ะ
ไม่ เขาต้องเรียกว่าไม่มีสัจจวาจา ไม่ใช่สัญชาตญาณสัญชาตญาณมันจะเป็นเหมารวม อืม ครับละลาย